สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวว่าทางด้านรัฐบาลจีนได้ปรับลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐลงติดต่อกันเป็นเวลาสี่เดือนในเดือนมีนาคมนะครับคิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐทำให้การถือครองพันธบัตร รัฐบาลสหรัฐโดยรวมทั้งหมดของจีนอยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดในรอบ สิบสอง ปีนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันสิบ นะครับ บรรดาผู้เชี่ยวชาญบอกว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวเป็นไปเพื่อลดการขาดทุนเนื่องจากว่าราคาพันธบัตรรัฐบาลจีนปรับตัวลดลงเช่นกันและเป็นการกระจายความเสี่ยงด้วยการกระจายการถือครองอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศของจีนในระยะยาว นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าจีนอาจจะลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐต่อไปหากอัตราเงินเฟ้อในระดับสูงของสหรัฐยังคงอยู่และแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐยังคงแย่ลง ขณะเดียวกันทางผู้เชี่ยวชาญอีกส่วนหนึ่งของจีนยังเรียกร้องให้ปรับโครงสร้างสินทรัพย์ในต่างประเทศและกระจายทุนสำรองเงินตราต่างประเทศเพื่อป้องกันความเสี่ยง ตามข้อมูลของกระทรวงการคลังสหรัฐเนี่ยครับเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐของจีนลดลงเหลือ หนึ่งจุดศูนย์สามเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐณสิ้นเดือนมีนาคมโดยจีนยังคงเป็นผู้ถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐรายใหญ่เป็นอันดับสองรองจากญี่ปุ่นซึ่งมีมูลค่า หนึ่งจุดสองสามสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐณสิ้นเดือนมีนาคม ขณะเดียวกันมีรายงานว่าจีนมีแผนที่จะสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลที่ดีแล้วก็ยั่งยืนตลอดจนสนับสนุนวิสาหกิจดิจิทัลให้เข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นทั้งใน ประเทศและก็ต่างประเทศซึ่งเป็นส่วนหนึ่งช่วยสนับสนุนเรื่องของเศรษฐกิจจีนให้เติบโต อย่างยั่งยืนในโลกยุคดิจิทัลด้วยนะครับ การเปิดเผยครั้งนี้มีขึ้นระหว่างการประชุมเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนซึ่งจัดโดยคณะที่ปรึกษาทางการเมืองชั้นนำของประเทศเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยหนึ่งในประเด็นการประชุมหลักๆก็คือการเพิ่มมาตรการสนับสนุนต่างๆที่จะอำนวยความสะดวกให้กับบริษัทอินเทอร์เน็ตและดิจิทัลสัญชาติจีนให้มีความพร้อมในการเผชิญกับสภาพแวดล้อมการพัฒนาที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น บรรดานักวิเคราะห์ก็บอกว่าท่าทีดังกล่าวคือเป็นสัญญาณบวกที่ชัดเจนต่อแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตของจีนในการก้าวสู่ขั้นตอนใหม่ของการพัฒนาโดยรัฐบาลนั้นมีผู้ช่วยส่งเสริมให้การพัฒนามีความมั่นคงซึ่งมีความสำคัญต่อการยกระดับเศรษฐกิจโดยรวมของจีนท่ามกลางแรงกดดันและก็การแข่งขันที่เพิ่มขึ้นของโลกในยุคเศรษฐกิจดิจิทัลแต่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งที่บรรดานักลงทุนต่างๆนั้นก็มองเนี่ยครับว่าเวลานี้จีนนั้นเนี่ยต้องการที่จะเทขายพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐนะครับลดการถือครองพันธบัตรของสหรัฐลงเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นย่ำแย่แน่นอนครับ ก่อนหน้านี้หลายฝ่ายก็คาดการณ์เอาไว้ ถ้าจีนนั้นเทขายพันธบัตรของสหรัฐทั้งหมดนั้น มีโอกาสที่จะทำให้เรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐนั้นล้มลงเป็นได้ มากเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่านี่แหละครับจีนนั้นก็ค่อยๆลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐลงมา สี่ เดือนติดต่อกันแล้วนะครับ ก็รอดูนะครับว่าผลการสรุปของเดือนเมษายนนั้นจะเป็นอย่างไร และเดือนพฤษภาคมนั้นเป็นอย่างไร ซึ่งมีโอกาสที่จีนนั้นจะลดการถือครองลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานั้น จีนก็เคยออกมาบอกนะครับว่าเรื่องของการถือครองพันธบัตรในสหรัฐนั้นอาจจะไม่ปลอดภัย เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเวลาเกิดสถานการณ์ใดก็ตาม สิ่งที่สหรัฐมักจะทำกับประเทศต่างๆ นั่นก็คือการยึดนะครับทรัพย์สินของประเทศนั้นๆที่อยู่ในต่างประเทศ อย่างเช่นกรณีของรัสเซียเป็นต้น ดังนั้นจีนก็อาจจะมีการ เรียกว่าปรับลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐ เพื่อนำเอางบประมาณตรงนี้เนี่ยครับกระจายความเสี่ยงไปถือครองเรื่องของเงินทุนสำรองต่างประเทศในประเภทอื่นๆ เพื่อกระจายความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมกัน ให้ทราบความเคลื่อนไหวของสถานการณ์โลก หากว่าคุณผู้ชมนั้นเนี่ยครับ ชอบเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากกด subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsเอาไว้ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ในทุกๆวันครับ